แน่นอนครับวันนี้นะฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าอัดแน่นด้วยข่าวดีของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลครับที่ส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับและวันนี้ Better Future ของเราได้รับเกียรติครับจากท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยท่านคารมพลพรกลางครับจะมาพูดคุยถึงของขวัญอีกต้องบอกว่าชุดใหญ่ที่จะมอบส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยฮะท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับท่านคารมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการไม่ทราบว่าท่านอะไรนะครับทั้งสองท่านนี้ครับ
บอลกับน้องเมย์ครับท่านครับ
คุณวันกับน้องเมย์นะฮะครับ
ค่
ครับ
ครับ
ะ
ครับผม
ครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับในรายการ Better Future นะครับก็ผมคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเข้าร่วมในการ
ครับผม
ในวันท้ายๆปีนะครับซึ่งตาม ที่รัฐบาลได้ทำงานมานะครับก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่ สองท่านนายกนะครับแต่ปีนี้เป็นปีที่ท่านรัฐบาลของท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปี 2567 นี่กำลังจะผ่านไป นะครับก็สิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่เรา อาจจะไม่พอใจขอให้ผ่านไปนะครับแล้วก็เริ่มปีใหม่นะครับท่านผู้อำนวยการ นะครับซึ่งในปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็รัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรก็มีสิ่งดีๆที่อยากจะมอบให้กับประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าเตรียมไว้เยอะ
ในเชิญ ครับ
เตรียมของขวัญที่จะมอบให้กับประชาชนคนไทยเยอะมากๆเลยงั้นให้ท่านรองโฆษกไล่เรียงดีกว่าว่ามีของขวัญพิเศษพิเศษอะไรที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยบ้างครับท่านครับ
ครับ ครับก็รัฐบาลมีความตั้งใจนะครับสิ่งไหนที่จะทำให้ประชาชนพี่น้องประชาชนคนไทยมีความสุขในรัฐบาลเต็มใจเต็มที่ครับท่านผู้อำนวยการครับ
ค่ะ
ครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเอาเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่ต้องเดินทางครับท่านผู้อำนวยการนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของการเดินทางซึ่งผมเชื่อว่าปีนี้ต้องเรียนผู้อำนวยการทั้งสองผู้อำนวยการทั้งสองท่านว่าอากาศมันเย็น
ค่ะหนาวเลยอากาศดี
อากาศมันเย็นนี่มันคนจะเดินทางเยอะ
ใช
โอ้โหผมไปมาไป
่ คึกคักมากคึกคัก
คึกคักทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูกระดึงไม่ว่าจะเป็นอีสานไม่ว่าจะเป็นเหนืออาจจะมีภาคใต้ที่มีฝนหน่อยแล้วก็อันนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับทางพี่น้องทางภาคใต้นะครับอันดับแรกนี่ก็เรื่องการเดินทางครับท่านทั้งสองครับ
ครับ ครับ
การเดินทางที่ ถ้าเป็นพื้นที่คือไม่ใช่ทางด่วนหรือว่าเป็นเส้นทางธรรมดาทางหลวงทาง ปกตินี่นะครับก็จะไม่ต้องเสียค่าผ่านทางค่าใช้บริการเส้นทาง แต่ถ้าเป็นทางด่วนครับ ถ้าเป็นคุณรันคุณเมย์ครับก็จะ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีค่าบริการซึ่งค่าบริการนี่ว่ากันที่จริงก็ไม่น้อยนะครับหลาย
อืม
ครับ
บาทอยู่ผมก็ใช้ประจำแต่ว่าในช่วงปีใหม่
อืม อืม
จะมีการยกเว้น
อา
นะครับตั้งแต่วันไหนครับเอากันให้ชัดเจนคือทางหลวงพิเศษหมายเลข 7หมายเลข7อยู่ตรงไหนก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนเรียนท่านผู้ดำเนินการว่าคือกรุงเทพมาบตาพุด
อืม ตรงไหนครับ อ
อัน
อืม
า
นี้เขาเรียกหมายเลข7จะได้เข้าใจแต่หมายเลข7บางคนบางท่านก็พี่น้องประชาชนอาจจะเอ๊ะหมายเลข7นี่มันเส้นทางไหนนะครับเอาเป็นที่เข้าใจว่ากรุงเทพมาบตาพุดก็ไปทางเมืองท่องเที่ยวพัทยาระยองจันทบุรีตราดไปทางนู้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เวลาคุณ ปันคุณเมย์จะไปก็ต้องไปใช้มอเตอร์เวย์
อ
ค่ะ
แล้วก็จะไปใช้ทางหลวงที่เรียกว่าทางหลวงพิเศษ
า ครับ
อันนี้คือหมายเลข7ต่อไปเป็นหมายเลข9 หมายเลข 9 นี่ก็เป็นทางหลวงพิเศษ
ครับ หมายเลข 9 ตรงไหนครับ
บางปะอินบางพลี
อา
ช่วงพระประแดงบางขุนเทียน
อืม
อันนี้เขาเรียกหมายเลข 9บางทีเราขับนะคุณวันกับคุณเมย์เราจะไม่รู้ว่าเส้นทางไหนเป็น
โอ้ ครับ อา
number อะไรหมายเลขอะไรแต่ถ้าบอก
ใช่ค่ะเมย์ไม่รู้
ใช่
ผมก็ไม่รู้หรอกครับผมขับประจำแต่ถ้าบอกว่าเป็นช่วงบางปะอิน
ครับ
ค่ะ
บางพลีพระประแดง บางขุนเทียนอย่างนี้เราก็อ๋อประมาณวิ่งผ่านตรงนี้นะฮะ
ครับ
คราวนี้ต่อไปที่มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นแพ็กเกจก็คือทางพิเศษบูรพาวิถี
อืม
อืม
บูรพาวิถี บูรพานี่ก็คือน่าจะเป็นทิศตะวันออกอะนะฮะ
ครับ
ก็ไปบางนาชลบุรี
อา
อันนี้จะมีด่านถึง20
อืม
ด่านนะครับคุณวันคุณเมย์
โอ้โฮ
ใช่
20 ด่านทีเดียวอ๋อไม่ต้องห่วงเลยด่านเรียกว่า เวลาเขาใช้ Easy Pass M Pass มันจะด่านถี่ยิบเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่ด่านตำรวจนะเป็นด่านเก็บสตังค์
ตัดเก็บ <chuckles>
อาการเก็บสตางค์ก็ต้องควักเงินอะนะจ่ายกันแต่ปีใหม่
ไม่ต้องว่าเงินครับ
ปีใหม่ฟรี
เอาต่อไปก็จะเป็น ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
โอ้โฮอันนี้ก็ดี
ค่ะ
บางพลีอันนี้บางพลี
ครับ
สุขสวัสดิ์เนี่ยทางเนี่ยนะฮะทางก็เรียกว่าสุดปราการนะฮะ อันนี้จะลดค่าทางด่วนให้8 วันครับคุณวัน
อ
โอ้โฮ
คุณเมย์
ืม
ไม่น้อยนะไม่น้อยนะครับ
ยาวๆกันไปเลยครับอืมยาวๆไปเลย 8วันอืม
ท่านลองคิดดูนะครับ ท่านลองคิดดูท่านผู้อำนวยการลองคิดดูว่าถ้า8 วันลดผ่านวันละเป็นแสนเป็นล้านนี่ทางราชการนี่ถือว่าไม่เก็บรายได้ถ้าเป็นลักษณะที่เอกชน มาเก็บค่าบริการก็เรียกว่าต้องมีการชดเชยอันนี้ถือว่าฟรีนะฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันไหนครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าการเดินทางปีนี้ผมว่าจะเร็วครับท่านผู้ดำเนินการ
อืม ครับ
เขาเลยให้รัฐบาลนะซึ่งผมก็ได้เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยก็เลยทราบว่าตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม
โอ
นะครับ 26
้
อืม
ธันวาคม 26 เป็นวันอะไรครับคุณวันคุณเป็นวันพฤหัสนะฮะ
เป็นวันพฤหัส
พฤหัส ก็ฟรีเลย
วันพฤหัสฟรีเลยตั้งแต่เวลา
อา โอ้
เขาเรียกว่าขยับผ่านเป็นวัน 26 นี่ก็คือ 00.01
ค่ะ
ปุ๊บฟรีเลยอา
ของ 26ไปถึงไหน
ถึงไหนครับ
ไปถึงเวลา 24.00 น.ก็คือ 6 ทุ่ม ของวันที่ 2 มกราคม
อืม
68
ครับ
เข้าปีใหม่2วันเลยฟรีถึง8วันเอาให้อิ่มหนำสำราญนะครับขับรถนะครับ
ฉลองกันให้เต็มที่เลยนี่
แล้วก็มันก็เกิดเขาเรียกว่าเป็นการทำให้สะดวกครับเพราะว่าเวลาค่าผ่านทางมันต้องมีด่านมันก็รถติดนะฮะท่านผู้อำนวยการ
ครับ รถติดที่ตรงบริเวณจ่ายเงินครับ
มันติด แล้วที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าบริการเรื่องค่า
อืม
ทางผ่านทางอันนี้ก็เป็นของขวัญที่ในทางหลวงหมายเลข7หมายเลข9แล้วก็ทางพิเศษบูรพาวิถีทางพิเศษกาญจนาภิเษกนะครับอ่ะลำดับถัดไปครับ
ครับ
เป็นทางเขาเรียกว่าทางพิเศษเฉลิมมหานคร
อา
เขาเรียกว่าด่วนขั้นที่1ครับคุณวรรณคุณเมย์
ครับ
อันนี้เบาๆ19ด่านนะเบาๆนะ19ด่าน
โอ้โฮ ฟรีหมดเลย19 ด่าน
เรียกว่าเข้าด่านที่19ด่านฟรีหมด
โอ้โฮ
แล้วก็ ทางด่วนทางพิเศษศรีรัตน์อันนี้ด่วนขั้นที่2อันนี้เอานี้หนักเลย30ด่านเลยครับคุณ
ครับ
อือหือ 30จ้ะ
วันกับคุณเมย์30 ด่าน
ฟรีหมดทุกด่าน
ฟรีหมดทุก
ฟรี
ทุก
ด่าน
หมดทุกด่านฟรีเลยครับ
ด่าน 8 วันอืม
ฟรีอย่าขับเร็วเกินไปนะฟรีค่อยๆขับนะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวชน
<laughs> บางคนแบบเหยียบปรื๊ดเลยไม่ได้นะครับค่อยๆอืม
เดี๋ยวชนด่านนะเดี๋ยวชนด่านนะยุ่งเลยนะไม่เอา
<laughs> ชะลอนิดหนึ่งพอถึงด่านชะลอหน่อย
ก็ต้อง
ครับ
อา
จะต้องลดความเร็วนิดนึง
พอบอกว่าไม่จ่ายสตางค์นี่โอ้โห120 30ไม่เอานะครับขับรถสบายๆเรา
ไม่เอานะเออ
อันที่3นะครับเป็นทางพิเศษก็คืออุดรรัตยาอุดรรัตยาอุดรคือทางเหนือรัตยาอันนี้
ครับ อยู่ตรงไหนครับ อา
นี่บ้านผมเลยเนี่ย
อา
นะครับ
บ้าน
อันนี้10ด่านนะครับ10ด่าน
10ด่านฟรีหมด
อันนี้ก็ฟรีหมดก็คืออันนี้ 2วันครับ2 วันครับคุณวันกับคุณเมย์ก็คือ
อืม 2 วันอา
เขาเรียกว่า1นาทีของวันที่31ธันวาคมฉลองปีใหม่ ชัยโยโหฮิว Happy New Year นะอัน
อ
อา
นี้ก็
า
คือ Happy New Year นะครับไปถึงวันไหน
<laughs> ถึงวันไหนครับ
ไปถึง24เรียกว่า6ทุ่มของ 1
อืม
ค่ะ
มกราคม2 วันนะครับอันนี้ก็เรียกว่า
อืม
อืม
2วันเต็มก็ไม่น้อยนะครับเพราะว่าเส้นทาง
อืม
ศรีรัตน์กับเส้นทางพิเศษเฉลิมมหานครนี่ครับและอุดรรัตยาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นทางที่จะไปต่างจังหวัดครับคุณวันคุณเมย์
ใช
รถ่จะไหลออกเยอะแยะมากมายซึ่งเวลาเราไม่เก็บค่าผ่านทางก็สะดวกส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างก็ประหยัดให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
นี่คืออันดับแรกเป็นของขวัญปีใหม่
ทางด่วนฟรี
ซึ่งรัฐบาลนะครับ ฟรีอันดับแรกฟรีก่อนเลยแล้วก็พ
อืมอืมี่
น้องประชาชนจะได้อย่างน้อยๆอยากคิดถึงอีพ่ออีแม่จะได้กลับบ้านเด้อนะครับ
อ
กลับไปเยี่ยมคุณพ่
แล้วก็จะได้
า
อคุณแม่อืม
กลับเนื้อ ครับ
ครับ
นี่ก็เอาของขวัญปีใหม่ซึ่งคนอยากจะได้ฟังต่อไปครับอันดับที่2ครับ
เรื่องต่อมาเลย
ค่ะเรื่องต่อมา
คือ
ครับเรื่องอะไรเอ่ยครับ
เรื่อง การลดค่าไฟฟ้าโอ้โ
โอ้โ
โอ
ห
ฮ้
อันนี้
ถึง
อันนี้
ก็
มันจะไม่เยอะนะครับ
ถูกใจถูกใจมาก
แต่ ถูกใจแน่นอนเพราะว่าค่าไฟฟ้านี่เราใช้ทุกวันเราต้องเดือนห่นึ่งต้องจ่ายเราก็ต้องมีส่วนลดอันนี้ปี68นี่ครับจากหน่วยหนึ่ง
ใช อืม
4.18 ต่อหน่วยนะหน่วยหนึ่งมันก็คือเป็นยูนิตนะฮะ
อืม
ค่ะ
เหลือแค่ 4.15 เพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายในปีเดือนไหนบ้างคุณวันกับคุณเมย์
อา 4.15 เดือนไหนบ้างครับ เดือนไหนครับ
มกราคมไปถึงเมษายาวๆมกรา
อา 4
อ๋อ 4
กุมภา
เดือนเลยใช่ไหมครับ
เดือน
มีนาเมษา4 เดือนเมษาเดี๋ยวสงกรานต์ร้อนๆแล้วก็ลดใช้แอร์เยอะๆลดหน่อย
อ
ลดหน่อยอ
อันนี้ก็เป็นของขวั
า
า
ญที่ กระทรวงพลังงานก็ต้องอันนี้ก็ต้องปรบมือให้ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคกระทรวงพลังงานของเรานะครับ
ค่ะ
อืมลดค่าไฟครับ
ครับอันนี้อันที่สองนะครับโอ้มีเยอะแยะผมใช้เวลา
ได้เลยครับ
ใน
ได้เลยค่ะ
ของขวัญนี่พี่น้องชอบ
ของขวัญ
โอกาส
<chuckles>
ชอบแล้วก็ในเวลาที่ท่านให้โอกาสก็จะพยายามที่จะไล่เรียงให้ได้ครบประเด็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ้าวเอามาเรื่องกินเรื่องใช้เรื่องอะไรที่เราต้องซื้อทุกวันก่อนครับคือกระทรวงพาณิชย์
ข้อ ครับ
ของท่านรัฐมนตรีว่าการพิชัยนฤตพันธ์นะครับ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าสโลแกนลดจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสลดราคา
อืม
New Year Mega Sale
โอ้โ
อ๋
Mega
ฮ
อ
Sale ลดสูงสุด 70% ของสินค้า 10,000 รายการครับ
ว้
สินค้า
อันนี้
าว
อุปโภคบริโภคใช่ไหมครับอืม
บอกเลยว่า ทุกอย่างแหละครับสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ 70%เลยเหรอครับ
ทำใช่ 70% เลยนะครับจริงๆต้องเรียนผู้อำนวยการว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีรัฐมนตรีอยู่ทั้งหมด3ท่าน
โอ้เยอะมากเยอะมาก ครับ
คือรัฐมนตรีว่าการคุณพิชัยนฤตพันธ์รัฐมนตรี อีกท่านหนึ่งก็คือท่านณพินทรศรีสันปาง
ครับ
ท่านสุชาติชมกลิ่น
ครับ
เราจะไม่ไปบอกว่าท่านใครเป็นรัฐมนตรีที่ไม่ทุกคนทำงานหนักแล้วเป็นทุกคนที่ทุ่มเทกับการทำงานของกระทรวงพาณิชย์นะครับอันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็บอกได้เลยว่าลด
ครับ อืม
ทั้งหมดนี้นะครับคือ 10,000 รายการครับ
อื้อ
โอ้โฮ
แล้วก็จัดจุดจำหน่ายสินค้า76
ฮือ
จังหวัด76
ทั่ว
อืม
จังหวัดและกรุงเทพก็ส่วนหนึ่งทั่วประเทศภายใต้การฟื้นฟูรวมแจกส่วนลดพิเศษผ่าน4แพลตฟอร์มมีอีคอมเมิร์ซ
ประเทศ
Shopee ลด 15 50% TikTok Shop นะครับมอบ
อืม โอ้โฮอันนี้ชอบ
อืมทุกแพลตฟอร์มเลย
คูปองพิเศษ
อืม
มีทุกแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำครับคุณวันคุณเมย์มันเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่าเวลาเรามีสตังค์เราซื้อของ เยอะๆมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่ยังรายได้ยังจำกัดจำเกียร์เนี่ยถ้า
อืม ครับ
ได้ซื้อราคาสินค้าที่ราคาลดลงเนี่ยจะทำให้สบายใจแล้วก็กลับไปบ้านแม่บ้านบอกว่าเงินเหลือกระเป๋านี่
เอ
กระโดดหอมแก้ม
ยิ้มเลย
อ
เลยนะครับ
หน้าบานเลยเฮ้
<chuckles>
หน้าบานเลยนะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็คือของกระทรวงพาณิชย์ครับ
ครับ
ค่ะ
ต่อมาครับ
ยังมีอีกมากมายผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ
อืม ครับได้
ค่ะ
ให้ผู้บริการได้พูดต่อพูดซ้ำให้ผมอีกนิดนึงว่า
เลยครับ ครับ
ในฐานะเป็นรองโฆษก รัฐบาลนี่ก็มีความดีใจที่รัฐบาลพยายามจะหันมาเหลียวแลพี่น้องประชาชนที่มีรายได้ที่ยังไม่ใช้จ่ายสบายนะครับ
อืม
กระทรวงการคลั
ค่ะ
ง
ของขวัญอะไรครับ
ก็ เตรียมไว้ว่าของขวัญนี้ก็จะมีการจัดลดดอกเบี้ยผ่านธนาคารของรัฐอย่างเต็มที่
อื้อ
นะครับอย่างเต็มที่
โอ้โฮ
ฮือ
เลยมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็เริ่มลดแล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ปีใหม่นี้ก็จะทยอยลดไปอันนี้คือกระทรวงการคลังนะครับ
อืม อืม
อ้าว ลุยต่อมาที่กระทรวง กระทรวงพัฒนาสังคม
อาพ
นี่
อาพ
ม
กระทรวงพัฒนาสังคมพม.นี่มีข่าวดีมากๆคืออะไรรู้ไหมครับ
ม ช่วยอะไรครับอืม ครับ
คือ สำนักงานประกันสังคมนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเงินที่เขาเรียกว่าเงินให้กับทาง เดี๋ยวนะครับเงินให้กับทาง
ผู้ประกันตนนะคะ
เงินให้กับทางผู้ประกันตนครับ
ค่ะ
อืม
จากเดิมนะครับที่เขาเรียกว่าผมดูเอกสารนี่มันเยอะเนี่ยเจอแล้วนะครับ
อาเพราะว่าแต่ละกระทรวงเนี่ยก็เตรียมของขวัญไว้
เป็น
เยอะ
เยอะมากๆเลยใช่ไหมครับที่จะมอบให้
ใช่
ครับเป็นค่าทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรครับ
อืม
อ
อา
นี่อันนี้
า
ค่าทดแทนเงินสงเคราะห์บุตรอืม
คือทำไมบอกว่าเป็น ครับทำไมถึงบอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่เพราะใช้บังคับ วันที่ 1 มกราคม
อืม มกราเหรอครับ
2568 เริ่มมีผลบังคับจากเดิมที่ใช้เหมาจ่ายเดือนละ
800
บาทต่อเดือน
อืม
ไปละบาทต่อเดือนนี่ต่อบุตรหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ
เป็นเหมาจ่ายอัตรา 1,000 บาทต่อเดือน
1,000อืม
ต่อบุตรหนึ่งคน อันนี้ต้องถือว่า
อืม
อืม
เป็นข่าวที่ดีมากนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นในส่วนของ ข้าราชการประกันสังคมซึ่งสังคมปัจจุบันนี้เราต้องดูแลคน เรียกว่าเด็กเกิดใหม่ครับ
ครับ
ค่ะ
คนที่ครอบครัวที่กำลังอยากจะมีบุตรนี่คือบางทีนี่มีบุตรคนหนึ่งมันก็
ค่าใช้จ่ายอืมเยอะอา
ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้น คุณเมย์เพราะฉะนั้นนี่เมื่อมีนโยบายแล้วก็มีโครงการอย่างนี้ออกมาให้กับทางพี่น้องประชาชนที่จะมีคิดจะมีบุตรเนี่ย รีบมีได้เลยอย่างน้อยๆมีเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมผู้ประกันตนนี่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นี่ยุคนี้เนี่ยคุณวันคุณเมย์ก็ทราบเหมือนที่ผมทราบว่ามันเป็นสังคม คนสูงอายุ
สูงอายุครับ
ที่เข้ามาครอบงำ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีเด็กเกิดเยอะๆเรายิ่งสนับสนุนนะฮะ
อืม
เรียกว่าถ้าใคร ผมถูกเชิญไปเป็นประธานงานแต่งเมื่อไหร่ผมจะบอกว่าให้ <laughs> มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
เต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
<laughs>
ต้องเอากลับมาใช้อีกเนาะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะมองหน้าหน่อยจะมาช่วยเลี้ยงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า เขาเรียกว่า สังคมตอนนี้นี่เป็นสังคมที่คนเกิดน้อยครับ
ครับ
สังคมคนเกิดน้อยจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็ต้องยอมรับว่าเราต้องพยายามที่จะช่วยให้มีการกระตุ้นเพื่อให้
อืม
เด็กเกิดแล้วก็มีการดูแลอย่างน้อยๆนี่ก็มีเงินเพิ่มจากทางรัฐบาลนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นของกระทรวง
พม
พม
พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์พี่น้องแรงงาน
กระทรวงแรงงานมีของขวัญอะไรบ้างครับ
นะครับ กระทรวงแรงงานนี่ ของขวัญที่ กำลังต้องการมากที่สุดคืออะไรฮะ
ขึ้น
คือ
ขึ้น
ค่าแรงขึ้น
ค่าแรง
ค่าแรงเออ
ค่าแรง
ผมเชื่อว่าเราก็จะได้มีข่าวดีในวันสิ้นปี
อา
ซึ่งการประชุมของคณะรัฐมนตรีก็จะออกมาเดี๋ยวเราต้องติดตาม
ครับ
อันนี้เราต้องติดตามนะฮะว่าค่าแรง400
ค่ะ
บาทเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อรัฐบาล รับปากแล้วท่านก็ต้องทำให้ ได้รับตามที่ได้สัญญาไว้ซึ่งแต่เพียงแต่ว่าการขึ้นค่าแรงต้องละเอียดอ่อนนิดนึงมันก็เลยช้าไปบ้างนะครับคุณวันคุณเมย์ครับ
อา
นะครับอันนี้ก็ได้กราบเรียนว่า
คร่าวๆอืม
ยังไงก็แล้วแต่ต้องได้รับข่าวดีนะครับเอาเราไปต่อเลยว่า
เยอะเลย
เนื่องจากเวลาเรามีจำกัด
ครับ
ค่ะ
เราก็จะคุยเรื่องนอกจากของขวัญนี่เดี๋ยว ผมไปฟังท่านนายกแถลงนโยบาย
ครับ
ไอ้นี้มันยังมีเรื่องอะไรอ่ะบ้านคนไทยบ้านเพื่อคนไทย
บ้านเพื่อคนไทยเป็นยังไงฮะรายละเอียดครับท่านครับ
รายละเอียดนี่ก็คือเดี๋ยวจะมีตัวอย่างของบ้าน
อืม
ที่ใช้ที่ดินของการรถไฟเพื่อให้
อืม
เขาเรียกว่าไม่ต้องดาวนะคุณนันคุณเมย์บ้านไม่ต้องดาวนี่เราเพิ่งจะไม่มีที่ไหนที่เราจะได้สัมผัสได้เห็นนะครับเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเราไปซื้ออะไรไม่ว่าจะเป็น
รถก็ต้องดาวน์เนาะอืม
รถไม่ว่าจะเป็น
โทรศัพท์ยังต้องดาวน์เลยบางที
รถยนต์ก็ต้องดาว
ใช่
ต้องดาวแต่บ้านนี่ราคามันสูง
แต่ตอนนี้บ้านไม่ต้องดาวน์ อืม
ไม่ต้องดาวอันนี้ผมเชื่อว่าจะเป็น ของขวัญในปี 2568 ที่จะทำให้คนเขาเรียกว่าสมมุติว่าคนหนุ่มสาวที่จะมีครอบครัว
เพิ่งเรียนจบอืม
อยากมีบ้านมีคอนโดที่เขาเรียกว่าเหมาะกับครอบครัวตัวเองแล้วไม่เป็นภาระจ่ายเลิกผ่อนเลยนี่โอ้โหมันเป็นอะไรที่
โอ้โฮดีมากเลย
ดีมากเลยครับ
บ้านคือวิมาน
ใช
คุณวัน่รู้ไหมเขาเรียกว่ามันมีเพลงนะบ้านคือวิมานของเราเนี่ย
ครับ
เราซื้อเราเช่าเราอยู่ของเราเนี่ยนะมันมีความสุขนะ
นี
อันนี้
่
สไตล์คนชอบฟังเพลงแบบรองโฆษกนี่ก็อย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่านี่คือของขวัญนอกจากนั้น
<laughs>
ระบบที่คิดว่าน่าจะต้องบอกท่านผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่ด้วยในการที่จะต้องเดินทางในช่วงปีใหม่นะครับว่า
อืม ครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยได้ต้องกราบเรียนว่าอยากให้ระมัดระวังในการเดินทาง
อา
อยากให้ระมัดระวังในการเดินทางใช่
มาตรการ เรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางมีครับ
ให้ระมัดระวังในการเดินทางเรื่องของความปลอดภัยซึ่งท่านอนุทินชาญวีรกูล
อืม
นะครับซึ่งเป็นคนที่ มีความห่วงใยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีที่สั่งการ เรียกว่ากำกับบริหารราชการของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยคือปภ.
ครับ
ค่ะ
ก็เรียนมาด้วยความห่วงใยว่า
ครับ
ในเขาเรียกว่า7วันอันตราย
เป็นห่วงอืม
7วันอันตรายคืออะไรครับคุณ วันกับคุณเมย์ครับคือก่อนปีใหม่7วันหลังปีใหม่7วันเพราะช่วงนี้เป็น
อา
ค่ะ
ช่วงเดินทางไปเดินทางกลับเพราะฉะนั้น่ก็เรียนด้วยความเคารพว่าอยากจะให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง
ใช
ระมัดระวังครับ
เรากลับไปบ้านเนี่ยนะครับเราก็ต้อง
อืม
ระมัดระวังในการเดินทางอย่าให้เร็วเกินไปแล้วก็ที่ รองโฆษกรัฐบาลคารมพลพลการอยากขอคืออย่าดื่มสุรา
สำคัญที่สุด
อืมค่ะ
อย่าดื่ม
อืมห้ามดื่ม
เราไปถึงที่จุดหมาย เรานะคุณ วันคุณเมย์ถ้าเราไปถึงบ้านไปถึง บ้านเกิดเมืองนอนไปถึงที่เราจะไปเที่ยวเราค่อยดื่ม เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ผมย้ำเตือนทุกเวทีทุกช่องทางที่ผม
อืม
อืม
มีโอกาสพูดคืออุบัติเหตุเวลาเกิดขึ้นนี่มันสูญเสีย หนึ่งชีวิตถ้าหนักๆถ้าบาดเจ็บแถมทรัพย์สินแล้วก็พิการนี่ก็เรื่องใหญ่
ครับ อืม
ปีหนึ่งประเทศไทยมีอุบัติเหตุนี่เยอะมาก
ค่ะ
ครับ
อืม
เยอะมากเพราะฉะนั้นจึงขอเรียนว่า
ค่ะ
ปีนี้เราตั้งใจจะไปเที่ยวก็ให้ได้ไปเที่ยวเราตั้งใจจะกลับไปหา
อืม
พี่น้องหาพ่อแม่หาครอบครัวหาญาติผู้ใหญ่ก็ได้กลับไปได้กราบท่านแล้วก็ได้ถึงแล้วก็ได้กลับมาทำงานต่อเพราะฉะนั้นการเดินทางก็ให้ระมัดระวังอย่าดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่านอกจากจะมีโทษมีเรียกว่ามีความผิดทั้ง
ครอบครัว อืม อืม
ทั้งจำทั้งปรับแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ อาจจะอันตรายกับชีวิตเรานะครับ
ครับก็เรียกว่าของขวัญสาธารณสุขเตรียมอะไรครับ
กระทรวงสาธารณสุ ขก็ดูแล 24 ชั่วโมงจัดเตรียมหน่วยแพทย์บริการ
อืม
ฉุกเฉินคุณวันกับคุณเมย์
ครับ
มี โรงพยาบาล ที่อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเตรียมบุคลากรเรื่องยาเรื่องจัดทีมกู้ชีพตามเส้นทางนะครับมีอสม.ดูแลเราจะเห็นนะครับว่าเวลาทุกปีนี่จะมีเต็นท์
ครับ อืม
สำหรับเวลาขับ รถไปไกลๆนี่ก็มีไปพักแล้วก็เสร็จแล้วก็มี ชากาแฟมีเครื่องดื่ม
อ
อืม
ทำให้สดชื่นมีผ้าเย็นนะครับคุณวันคุณเมย์ก็ต้องประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับว่า
า ค่ะ
ใช่
ได้
ถ้า
แล้ว
ค่ะ
ง่วง
จอดพักอืม
ต้องพักตามจุดบริการอันนี้ก็คือซึ่งปีนี้ถ้าเทศกาลนี่จะเริ่มเนี่ยนะครับก็จะเริ่มตั้งจริงๆแล้วผมว่า27นี่คนก็จะเดินทางแล้ว
ครับ เดินทางกัน
เพราะ
ค่ะ
เยอะนะฮะ
ฉะนั้น ปีนี้ก็อยากให้
อืม
สถิติการเกิดอุบัติเหตุให้ลดลงมากที่สุดครับขอบคุณวันคุณเมย์ครับ
ครับ
อืม
ซึ่ง
ในช่วงท้าย
ทางกระทรวงครับ
ครับในช่วงท้ายตรงนี้ครับด้วยเวลาที่ตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆรายการแล้วอยากให้ท่านคารมอวยพรคุณผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเป็นช่วงสำคัญเลยส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับศักราชใหม่ที่จะมาถึงด้วยครับท่านครับ
เชิญครับ ครับขออนุญาต อวยพร พี่น้องประชาชน ชาวไทยทุกท่านนะครับในปี 2568 ที่จะถึงนี้นะครับขอให้ท่าน จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จมีความสบายอกสบายใจคิดสิ่งหนึ่งประการใดนะครับก็ขอให้สมปรารถนานะครับให้มีความโชคดีไปไหนมาไหนก็ให้
อืม
แคล้วคลาดปลอดภัยพบแต่ความสุขความเจริญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านและครอบครัวนะครับจากรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
โอ้
ครับโอ้
โฮวันนี้นะ
ขอบพระคุณมาก
สาธุก็ขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรด้วยนะคะแล้วก็อย่าง
ๆใช่
ครับ
ที่บอกเลยค่ะว่าปีนี้
อืม
รัฐบาลจัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องประชาชนเลยนะคะจากท่านโฆษกได้กล่าวมาข้างต้นทุกกระทรวงมีของขวัญปีใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
จัดเต็ม อืม ครับ
ครับผมลืมอวยพรให้กับทางสถานีเพราะ
วันนี้
ได้เลยค่ะ
ฉะนั้นให้ทางสถานี
NBT ด้วย
ให้ NBT ให้ผู้ดำเนินรายการทุกท่านของ NBT จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับมีเงินเยอะๆนะครับเงินเดือนขึ้นเยอะๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ซื้อหวยซื้อรางวัลของลอตเตอรี่รัฐบาลก็ให้ถูกรางวัลนะซื้อใบเดียวถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ
โอ้
นี
ขอบคุณ
่
ขอบพระคุณมากเลย
ทุกคนครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าคำอวยพรท้ายเนี่ยคุณผู้ชมก็
หนูขอรับไว้เต็มๆเลยนะคะท่านโฆษก
ต้องแบบ ใช่ รับปีใหม่ไงเป็นพรรับปีใหม่ด้วยกราบขอบพระคุณนะฮะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านคารมพลพรกลางนะครับเรียกว่าของขวัญปีใหม่จากทุกกระทรวง
จัด หนักจัดเต็มจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าทางด่วนฟรีมอเตอร์เวย์เอ่ยอะไรเอ่ย
ลดค่าไฟ
ลดค่าไฟค่าแก๊ส
กระทรวงพลังงาน กระทรวงพาณิชย์จัดมหกรรมสินค้าลดไปกว่า 70% กว่าหมื่นรายการน้องเมย์
ใช่ แล้วยังมีอันนี้ด้วยขึ้นค่าแรง
กระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงานที่ทุกคนตั้งตาคอยแล้วก็ยังมีของพม.ประกันสังคมนะคะที่มีเงิน
สงเคราะห์บุตร
ค่าส่งเคราะห์บุตรแรกเกิดให้ด้วยนะคะโอ้โหเยอะแยะมากมายจริงๆ
เยอะมากเลยกระทรวงการคลังลดดอกเบี้ยใครที่กลุ้มอกกลุ้มใจโอ้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายดอกเบี้ยนี่ก็คือข่าวดีอีกหนึ่งข่าวที่
ใช่
รัฐบาลครับส่งต่อของขวัญนะฮะผ่านทางทุกกระทรวงเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลยมีความสุขในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับศักราชใหม่ที่จะมาถึงนะ
ค่ะ